เราดูห่างไกลคำว่าผ้าไทยดูห่างไกลกับคำว่า ให้ใส่สวมใส่ผ้าไทยทุกวันนะสวมใส่ทุกวันทุกวันจะทำยังไงในเมื่อค่าตัดก็แพงผ้าก็แพงอะไรก็แพง แต่นึกย้อนกลับไปสมัยปู่ย่าตายายเราทำไมเรามีเสื้อผ้าไทยใส่ของจีนอยู่ที่ไหนของแบรนด์อยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้จักเลยแต่เรารู้จักของของเรา
ก็คือเราสามารถสร้าง pattern ได้นะคะ2ก็คือการตัดเย็บการ cutting นะคะแล้วก็ การดีไซน์ รูปแบบต่างๆของเสื้อผ้านะคะไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่เราอยากจะต่อยอด
เพราะ เราต้องเชื่ออันนึงนะคะว่าในเมื่อเขาเป็นทางนำแล้วถ้าครูดึงแต่ถ้าเราไม่ตามเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมคะ
ครับ
เราต้องตระหนักด้วยตัวเราเองด้วยว่าเรามีจุดมุ่งหมายอะไรครูดึงเราตามครูก็น่าจะเป็นพี่เลี้ยงเราไปได้ตลอดแต่ตัวเราเองอะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ตัวเราเองด้วยค่ะว่าเราจะขยับตัวตามเขาไหมถ้าคุณเรียนแล้วคุณก็จบแป๊กกลับไปทุกอย่างที่บ้านเหมือนเดิม ไม่อะค่ะต่อให้ครูเป็นเบิ้ลครูก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ตัวเราต้องช่วยตัวเราเองด้วยค่ะ
ไปซื้อจักรค่ะ
จักรแม่นบ่ ไผซื้อให้
ก็คือแม่กับอ้ายค่ะ
แม่กับอ้ายลงทุนให้
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่ตัดที่ว่าแม่บ้านเพิ่นมาให้มีคนมาสั่งเพิ่ม สั่งพร้อม
มีค่ะ มีคนมาสั่งเพิ่ม
ตอนนี้มีออเดอร์เพิ่มอีกบ่
มีค่ะ
พาพ่อแม่เราพาพี่น้องเรากลับคืนสู่สามัญก็คือเราทำของเราเองได้ คนนี้ทำอันนี้คนนี้ทำอันนี้คนนั้นทำอันนี้เรา มันมีเสน่ห์ในตัวของมันก็ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนอ่ะมีงานทำมีรายได้พออยู่พอกินอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็ตัวเนี้ยจะเอากลับไปเชื่อมโยงได้ด้วยเพราะอย่างน้อยเสื้อผ้าพี่ก็มองว่าเป็นปัจจัยสี่ ก่อนอื่นเลยนะคะรู้จักโครงการนี้จากน้องพชพัฒนาชุมชนอำเภอนากลางนะคะน้องปักนะคะเขาโทรไปถามว่าพี่สะดวกมาไหมอะไรเงี้ยโทรไปถามโทรคุยกันทั้งที่ไม่รู้เรื่องเลยว่า
ครับผม
เรามาทำอะไรเหรออะไรเงี้ยต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่า น้องเป็น พัฒนาชุมชนเป็นส่วนที่ดึงมา ทั้งหมดของโครงการแรกๆของหมู่บ้านด้วยอะค่ะ แล้วก็ ขอบคุณคุณครูอ๋อยขอบคุณศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ขอบคุณคุณครูทุกๆท่าน คือ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ